ดูดวงชาวราศีเมถุน เทวดาจะให้เงิน แต่ให้ไม่ได้ ดวงอะไรของคุณเนี่ย ครับผมดวงแบบนี้มีไหมในโลกนี้อาจารย์ ก็ดวงคุณนั่นแหละ ขออนุญาตขำนิดนึง ชีวิตคนเราแบบนี้ ชีวิต โชคชะตาบุญกุศลวาสนา เทวดาจะมาให้เงินทำไมถึงให้ไม่ได้ จะช่วยช่วยไม่ได้ เอาชีวิตมันโดนกลั่นแกล้ง ตามเรื่องราวต่างๆมันโดนปิดกั้น ดวงอะไรวะอาจารย์ นะผมเจออะไรไม่รู้หนูเจออะไรไม่รู้มันปิดหนูเอาไว้มันไม่ให้หนูรวย ผมก่อนอื่นนะหมอซันเป็นนี่ก่อนนะ เราแนะนำก่อนไปรีพินาศ ขายของก่อนท่านไม่ให้อาจารย์ขายของไม่ได้นะบอกให้ก่อน ข้าวจานละ80แล้วนะครับหมอซันขอบ่น บางคนอาจารย์ห้ามขายของ ให้อาจารย์ขายของหน่อยเถอะ เดี๋ยวทำอย่างเดียวมันไม่พอเข้าใจเปล่า ครับผมท่านต้องให้อาจารย์ขายของด้วยนะครับแต่ว่ามันเป็นอาชีพของหมอซันนะครับผมแต่หมอซันแนะนำไม่ถูกจุดไงใช่ไหมหมอซันก็ต้องแนะนำไม่ถูกจุดไม่แนะนำมั่วๆไม่ใช่ แนะนำถูกจุดเท่านั้นเองถูกจุดแต่ว่ามันถูกจุดเราก็ทำที่เหมาะสมเนี่ยแนะนำมาเนี่ยหมอซันแนะนำมาเนี่ยนะผมเนี่ย แนะนำเนี่ยแนะนำพระไพรีพินาศให้พกติดตัวไว้ของแท้ ผมสะสมไว้เนี่ยเป็นลังเลยเป็นพันพันองค์หมอไว้ก่อนมีเท่าไหร่ก็ไม่หมด นะหมอซันก็ปล่อยไปเรื่อยนะผมแบ่งให้ นะผมของแท้นะผม250 บาทพระไพรีพินาศวัดบวรมีหลายวัดวัดอ่างทองมั่งโน่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย นะผมพกติดตัวเพราะอะไรหมอซันแนะนำเพราะอะไร ไพรีพินาศศัตรูพินาศไง ครับมันไม่ใช่เฉพาะคนนะบอกไว้ก่อนนะมันทั้งคนทั้งผีทั้งสิ่งต่างๆอ่ะแต่เราไม่กล้าพูดสูงกว่านั้น เดี๋ยวเขาไม่ช่วยเรา เพราะฉะนั้นในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเนี่ยวบไพรีพินาศไว้250 บาท ครับผม250 บาทเท่านั้น ครับผมบางคนบอก250 บาทแพง ผมว่า250 บาทบางคนเขาขายกัน400เลยโอ้ แล้วขาย20ขายแบบไอ้นั่นอ่ะ5 บาทอะไรขายมีคนขายยกลัง ไม่จะไประบุใครยกลังอันนั้นมันยังไม่ได้ปลูกเสกท่านต้องดูดีๆบอกมันมีแบบไม่ปลูกเสกเขาขายอันองค์ละ4 บาทเลยนะ เอาไปแจกงานของขวัญอันนั้นไม่เหมือนกันต้องบอกไว้ก่อนบางคนไปเปรียบเทียบอาจารย์ทำไมในนู้นก็มีขายแอปตัวนั้นอ่ะ บอกมันไม่เหมือนกันเองดูได้ดีโอ้โหเนี่ยมันเป็นของเก่า หลังเก่ากึกเลย ครับผมเพราะฉะนั้นดูให้ดี250 บาทไปรีพินาศนะครับศัตรูหมู่มารพังพินาศนะครับผมคนผีเนี่ยคนทั้งคนทั้งผีสิ่งที่มองไม่เห็นเราป้องกันเอาไว้พบติดตัวอธิษฐานจิตวางนอกตัวเมื่อไหร่เองโดนเมื่อนั้นเคยได้ยินไหม ครับผมใส่พระเครื่องเต็มคอบางคนถอดไม่ได้ถอดแล้วเป็นเรื่อง ครับผมแล้วก็ให้พบคู่กับเหรียญปางปราบมาร ครับเหรียญปางปราบมาร250 บาท ครับผม ครับผมเหรียญปางปราบมารนะครับผม250 บาทส่งฟรีทักไลน์ซันนี่4289นะครับท่านจะให้หมอซันดูดวงให้แบบโอ้ยมหาศาล ครับผม แต่ต้องอุดหนุนหมอซันด้วยนะไม่อุดหนุนหมอซันไม่ได้นะ ครับผมทักไลน์มาซันนี่4289หมอซันก็เอาของจริงให้ ครับผมไม่เอาของปลอมมันเสียชื่อเสียง เสียชื่อเสียงหมอซันทำเยอะช่องไปหมด ครับผมครับไม่งั้นเสียชื่อเสียงหมดเอาของจริงให้แน่นอนครับผมเหรียญเก่าครับผมเหรียญพิธีใหญ่ไม่ต้องให้หมอซันมาปลุกเองบางคนบอกอาจารย์ปลุกเสกเองเหรอ ไม่ใช่ปลุกเสกเองไม่ได้ ครับผมปลุกเสกเองไม่ได้ต้องให้พระปลุกเสกถึงจะขลังเพราะเทวดาท่าน นะอนุโมทนาพระ ลองหมอดูเลยท่านเทวดาลงมาอัญเชิญมาปลุกเสกหน่อยแล้ว ผมไม่มาเว้ย ผมไหว้ของเนี่ยขนมนมเนยอย่างดีเลยท่านเทวดาเรามาช่วยปลุกเสกเถอะหน่อยเถอะ ไม่มาเว้ย ปลุกเสกแล้วไม่ขลังผมพระท่านพูดคำเดียวเอ่ยวาจาคำเดียวปุ๊บจบเลย มากันอนุโมทนาบุญแล้วบอกแล้วไงบารมีพระท่านยิ่งใหญ่งั้นท่านก็ต้องบวชเป็นพระนะผมแต่เราเป็นฆราวาสไง ฆราวาสก็ต้องอยู่แบบฆราวาสต้องมีจิตใจเป็นพระพระครอบลงมาที่ตัวเรา ครับผมโชคชะตาดวงนี้เป็นไง ครับผมเหรียญใหญ่มาเริ่มครับผม ครับผมจะมีโชคมีลาภมีเงินทองมีบารมีมีวาสนาดวงอะไรเนี่ย ครับผมเทวดาจะเอามาให้ก็เอามาไม่ได้มันปิดเอาไว้ เอาปิดเอาไว้ ปิดเอาไว้ทุกข์ไหมโคตรทุกข์ ครับผมเหรียญใหญ่มาเริ่มตกตำแหน่งในดวงชะตาดวงนี้จะรวยเป็นเศรษฐี อภิมหาเศรษฐีจะรวยรวยรวย แล้วทำไมไม่รวยอาจารย์ ดวงมันไม่ดี ครับผมดวงไม่ดีจริงๆนะบอกไว้ก่อนนะไม่ใช่ดวงไม่ดีนะบอกไว้ก่อนหมอนั่นดูดวงนะ ดูมาเยอะมากแล้วเปิดขึ้นมาเปิ๊บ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 คนนี้ดวงดีเองก็ไม่ดวงดีแล้วทำไมโดนปิดเอาไว้เว้ย ตกตำแหน่งอะไร judgment คุณผีคุณมนต์ดำ <laughs> ปิดเอาไว้ ครับผมแล้วให้หมอซันพูดยังไงวะ ครับผมหมอซันก็ไม่ได้ดูดวงเน้นเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ ครับผมนะครับแต่ยุ่งไม่ได้ครับผมแต่มันตกตำแหน่ง judgment ตามสไตล์ที่อาจารย์สอนไว้ว่าไอ้คนที่ตกตำแหน่ง judgment อ่ะเองต้องแนะนำ ไม่แนะนำไม่ได้ ให้ไปถวายพระปางสะดุ้งมารทองเหลือง5 นิ้วพระไตรจีวรสังฆทานไปให้เขาไปทำ ผมตามอาจารย์บอกว่าทำเป็นธรรมทานแต่พอทำเป็นธรรมทานมันไม่ยอม นะผมคนผีมันไม่ยอมมันมายืนกอดอก เอ็งไปยุ่งอะไรกับกรรมเขา ผมอ๋อผมเป็นหมอดูครับ บอกกับผีอันนี้ผมเป็นหมอดูครับ บอกเป็นหมอดูอ่ะยกเว้นให้หมอดูเว้ย <laughs> จริงถ้าเป็นคนธรรมดาถ้าไม่ใช่หมอดูถ้าไปยุ่งกับเขาโดนนะบอกไว้ก่อนนะ หมอดูมันมีอภิสิทธิ์พิเศษนะบอกไว้ก่อนนะเหมือนกับพระท่านมีอภิสิทธิ์พิเศษนะเขามาถึงอ๋อนี่พระยกมือไหว้แล้วไป เอ้ยนี่หมอดูยกมือไหว้แล้วก็ไปแต่ท่านไม่ใช่หมอดูมันไปยุ่งมันเป็นเรื่องนะ <laughs> หมอซันก็ลองมาแล้วนะบอกไว้ก่อนดูดวงมาเยอะ นะผมดูดวงมาเยอะผมเป็นหมอดูครับ ยกมือไหว้ ผีก็ผี <laughs> ยกไว้ก่อน <laughs> โอ้ ผีก็ผีครับผมคนผีปิดเอาไว้ผมเป็นหมอดูครับอนุโมทนาบุญร่วมกับผมได้นะครับ ตอบอิทังเมบุญญะพลังผลบุญใดที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติขอให้ผลบุญนี้ให้แก่คุณเพียงผู้เดียว สาธุขอพระแม่ธรณีเป็นสะพานบุญท้าวเวสสุวรรณโนเป็นสะพานบุญมีหลวงปู่ฤาษีกับหลวงพ่อปานเป็นสุดคุณรับบุญนี้ไปครับ อ๋อหมอดูครับ ไปนะครับ ไปเลยไปเกิดเลยเป่าให้ด้วย พ่วง ไปเกิดเลยพันธการหลุดอันนี้เป็นความเชื่อนะจ๊ะ นะผมแต่สิ่งต่างๆมันเข้ามาจริง นะผมก็บอกแล้วไงหมอดูนึกว่าดูกันเล่นๆนะ <laughs> ดูกันเล่นๆเราเปิดไพ่เอาตกใจเลยขึ้นจันเมนว่า เจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้าเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานก็เรียกว่าโรคกรรมโรคเวรที่รักษาไม่หายอาจารย์หนูเป็นอะไรไม่รู้ โอ้ยแสบไปทั้งตัว อ๋อมันเป็นวิปลาส อาการวิปลาสตัวเอง อาการวิปลาสครับผมอาจารย์ดูดวงมาเยอะ ครับผมดูดวงมาตั้งแต่วัยรุ่น ดูไปเรื่อยๆครับผมอันนี้อาการวิปลาสเคยเจอมาแล้ว มันจะหนาวมันจะสั่น หาสาเหตุไม่ได้ใช่ไหมหาไม่ได้อาจารย์ทำไงแอบน้ำมนต์ <laughs> หายเลยถ้าเจอน้ำมนต์ของจริง ครับผมต้องดูด้วยนะครับผม มีดปากตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นขอร้องเขาสิ ครับผมพูดดีๆเข้าไปนะบอกไปก่อน นะผมพวกนี้นะผมพวกนี้พูดดีๆเข้าไปครับผมอาจารย์ มันเข้ามาหาหนู มันพาลูกพาเมียมา <laughs> ผมสิ่งเหล่านี้มันเป็นดวงชะตาที่เรามองไม่เห็นนะท่านจะมาล้อเล่นไม่ได้นะแต่ว่าหมอซันพูดได้บอกแล้วมันเป็นอภิสิทธิ์ของหมอดูเว้ย ถ้าเป็นคนธรรมดาจะบอกข้าพเจ้าไม่ได้ภาวนาตัวเองเป็นหมอดูพูดไม่ได้นะบอกไว้ก่อนแล้วหมอซันพูดเอาพูดเอาไม่กลัวก็บอกแล้วไงมันเป็นหมอดูมันพูดได้ มันเป็นคนอื่นมันพูดไม่ได้ นะผมพูดไม่ได้มันจะซวยนะผมแต่มันเป็นอภิสิทธิ์ของหมอดูที่พูดได้ที่ข้าพเจ้าภาวนาตัวเองเป็นหมอดูข้าพเจ้าขอบารมีตัวเองเป็นหมอดูขอบารมีปู่พิเภกของอาจารย์ปู่เสือปู่สิงห์ปู่ฤาษีนารอดปู่ฤาษีนารบกโอ้โหมาเต็มไปหมด ออกมาแต่ไม่หมดดวงชะตามันก็สามารถเปิดดวงชะตาคนอื่นได้พอเปิดดวงชะตาคนอื่นได้ถามว่าเขายอมไหมไม่ยอมแต่เขามาแล้วก็บอกเขาผมเป็นหมอดูนะ โมทนาผมได้นะเขาบอกโอเคเขาก็ไป ครับผมเพราะฉะนั้นดวงชะตานี้โดนปิดกั้นเอาไว้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างท่านต้องคิดไว้ก่อนมันปิดค่ามันปิดค่ามันปิดค่าส่วนมากมันเป็นอย่างนั้นนะ 80% นะหมอท่านดูดวงมา 80% มันโดนปิดเอาไว้ พอปิดเอาไว้เองก็เอาเหรียญไปบอกอาจารย์เอาไปแล้วดวงเปิดเลยก็เหรียญปางปราบมารนะครับผมขึ้นอยู่กับบุญกุศลวาสนาท่านจะได้เหรียญแบบไหนไป ครับผมมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหมอซันก็จะหยิบสุ่มอย่างเงี้ยหยิบสุ่มอย่างเงี้ย หยิบสุ่มหยิบขึ้นมาปุ๊บ ปุ๊บสองเหรียญนะหยิบเอาเองเอาเหรียญนี้ไป แล้วแต่ว่าได้วัดไหนครับบางคนก็ได้หลวงพ่อขาวบางคนก็ได้เกี่ยวกับการเกี่ยวกับ justice เกี่ยวกับศาลตุลาการ ว่าดวงชะตาแบบนี้เกี่ยวกับศาลเขารับราชการก็ได้แบบนี้ไปไว้แปลกเหมือนกัน ครับผมมันไม่มีเรื่องบังเอิญ นะครับผมในโชคชะตา นะผม ตกตำแหน่ง justice ในดวงชะตาดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker และใครใดสนใจทักไลน์มาซันนี่4289นะครับทักไลน์หาหมอซันนะจ๊ะ นะครับขอให้ท่านจำชื่อราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีสุขสมสมหวังดังใจหมายสวัสดีครับ